กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ ผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกล ทางใต้และก็ทางเหนือ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบพ้อกับพัชชายามมื้อแลงพี่น้อง <coughs> ลุ้นเลขก่อน ตอนนี้มัน 4 โมงกว่าเนาะ 5 โมงแล้วพี่น้องตอนนี้ ลุ้นเลขก่อนว่ามื้อนี้คันบ่ถืกเลขก็สิบ่ถ่ายคลิปดอก บ่มีกระจิตกระใจถ่ายว่าซั่น พอดีได้พออยู่พอกินพอแจ่วพอป่นพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะเจ้าค่ะ ก่อนสิไปตัดหญ้าให้งัวเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบแต่งฐานบายศรี แต่งฐานขันหมาก แต่งกระทง แต่งพานไหว้ครู แต่งได้เบิดพี่น้องจ๋า เป็นกลีบประยุกต์ แล้วแต่พี่น้องสิเอาไปประยุกต์ใช้หรือเอาไปตกแต่งกับหยังเนาะ พัชชามาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันนี้คือตัวอย่างที่พัชชาเฮ็ดไว้เนาะเจ้าค่ะพี่น้องจ๋า นั่งเล่นไปลองเฮ็ดไปเฮ็ดมา อุ้ยงามดี บัดนี้เฮาไปตกแต่งฐานบายศรีนี่จะสวยมากพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้คือกลีบเล็บมือนางซ้อนเด้อจ้า สอดไส้กลีบเล็บคุดจ้า แล้วก็เปียลงมาสามรอบ แล้วก็ใส่กลีบผกาปิดท้ายจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องคิดตามผู้ข้าเด้อ ผู้ข้าสิเว้าให้ฟัง เฮ็ดแบบนี้หลายๆกลีบแล้วเอาไปเรียงเป็นวงกลม เรียงเรียงเรียงกันไปนะ เฮ็ดแต่งฐานบายศรีนะพี่น้อง จะงามมากพี่น้องจ๋า จะเฮ็ดให้บายศรีโดดเด่นมากพี่น้อง เป็นกลีบประยุกต์ที่เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า เฮาสิได้มีใบตองกล้วยอ่อน กล้วยน้ำว้าเนาะจ้า ใบตองกล้วยตานีแก่สี่ใบ สี่แผ่น ว่าไปแล้วบัดนี้สี่ใบ สี่ชิ้นเนาะจ้า ชิ้นหนึ่งความกว้างประมาณ 3 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีริบบิ้น กรณีที่ผู้ใดอยากได้เป็นงานธรรมชาติเลยเนาะพี่น้อง อย่างเช่นเฮ็ดกระทงประกวด อยากใช้กลีบนี้เฮ็ด ก็สามารถใช้เป็นใบลิ้นกระบือที่มีสีแดงเนาะ สีแดงก็งามคือกันพี่น้องจ๋า เป็นใบลิ้นกระบือก็ได้ จะใส่เพื่อความโดดเด่น ถ้าบ่ใส่ตัวนี้เลยจะบ่เด่นพี่น้องจ๋าเนาะ มาเบิ่งกันเลยวิธีการเฮ็ดพี่น้อง เว้าหลายยายห่างเนาะ อันดับแรกเอาริบบิ้นมาตัด แล้วก็พับเป็นกลีบเล็บคุดก่อนจ้า นี่ กลีบเล็บคุดเฮ็ดแนวนี้เด้อ นี่ นี่จ้า แล้วก็พับขวา พับซ้ายจ้า นี่เอิ้นว่ากลีบเล็บคุด หลังจากนั้นใส่แม็กแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้า จ้า พอได้กลีบเล็บคุดแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเริ่มเฮ็ดกลีบเล็บมือนางซ้อน ฉีกใบตองมาความกว้างประมาณ 3 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะ 3 ถึง 4 นิ้ว แล้วแต่เฮาเลย พับทบครึ่งแนวนี้เด้อจ้า ทบครึ่งแนวตั้งของใบตองเด้อ บ่แม่นแนวนอนแนวนี้เด้ บ่แม่นเด้ แนวตั้ง พับทบครึ่งแนวนี้ ห่าน แตกครอบโลดบัดนี้ ใช้มือเฮานี่ข่มลงให้เป็นสันแนวนี้จ้า และพับทบเข้าหากันแนวนี้ เฮ็ดแบบนี้ทั้งสองฝั่งจ้ะ นี่จ้ะ เฮาสิได้เป็นลักษณะแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้ว เฮาเอากลีบเล็บคุดที่เฮาใส่ริบบิ้นพับนะมาวางลงไปจ้ะ แล้วก็พับสีเขียวอ่อนนี่เข้ามาขวา พับสีเขียวอ่อนนี่เข้ามาซ้าย แล้วก็พับกลีบชั้นที่สองเข้ามาขวา พับกลีบชั้นที่สองเข้ามาซ้าย นี่จ้ะ เฮาสิได้กลีบเล็บคุดซ้อนเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็แม็กไว้ให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า พอเฮาได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเฮาใส่ใบตองมา แล้วเฮาก็มาห่อคือกันกับเฮาเข้าซ้อแม่บายศรีนี่จ้ะ ห่อแบบให้อ้วนๆ ให้พองๆ ออกจ้ะพี่น้องจ๋า ให้อึกออกห่างๆ บ่ให้อึกถี่กันเนาะจ้ะ อึกออกห่างนิดนึง เปิดอึกนะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดถี่แล้วมันจะบ่สวย มันบ่พองโตเนาะ อันนี้อยากได้กลีบใหญ่กลีบน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ใบตองที่เฮาฉีกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปใส่ใบตองสีเขียวแผ่นที่สอง เฮ็ดคือกันจ้ะ ให้พองๆ ขึ้นจ้ะ นี่ หนึ่ง สอง นี่จ้ะ ให้อึกห่างๆ กันนิดนึง มันจะบ่เสมอกัน ถ้าบ่เสมอกันแล้วก็บ่งามพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ให้อึกพองๆ กันแนวนี้เนาะ แม็ก ต่อไปชิ้นที่สาม เฮ็ดคือเดียว ชิ้นที่สามก็ได้ เฮ็ดคือกันจ้ะ แต่ให้พองๆ ออก ตัวนี้แฮ่งต้องพองหลาย เพราะว่าตัวสุดท้ายแล้วนี่จ้ะ นี่ให้พองออกแนวนี้ บางคนเฮ็ดแนวใดก็ติดๆ เฮ็ดให้อึกห่างนะพี่น้องจ๋า พออึกห่างแล้วใบตองมันจะพองออกทางข้าง นี่จ้ะ บางคนเอาแค่นี้แล้วก็ได้เลย ไปเสียบหรือไปตกแต่ง แต่พัชชาอยากใส่กลีบผกาลงไป เพื่อความสวยงามนะพี่น้องเนาะ จ้า ไปใส่มา เจ้าตีแกใส่ปิ๊ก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  นี่เพื่อความสวยงาม พัชชาก็จะใส่กลีบผกาแบบนี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นี่เอิ้นว่ากลีบผกาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ กลีบผกาตัวนี้มาแปะลงไปเลย ประมาณกึ่งกลาง นี่จ้ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่แม็กแม็กจ้ะ หนึ่ง สอง นี่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดส่วนเกินออกของกลีบผกานี่จ้ะ กรณีนี้ไผสิใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เด้อ กลีบผกาพี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็มาตัดแต่ง นี่จ้ะ ฉีดน้ำลงไป สิสดชื่นสดใสสวยงามบ่พี่น้องจ๋า หรือกรณีไผสิเอาไปเป็นตัวแซมบายศรีก็ได้จ้ะ แต่จะแซมได้เฉพาะบายศรีปากชาม เพราะบายศรีปากชามจะมีขนาดเล็กเนาะ หรือว่าจะเอาไปแซมบายศรีใหญ่ก็ได้ แต่เราต้องเฮ็ดขนาดที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงพี่น้องจ๋า สวยงามดีเด้พัชชาว่า เป็นกลีบประยุกต์ที่สวยงามและก็โดดเด่นจ้ะ โดดเด่นนำสีริบบิ้นเนาะ นี่ มักบ่พี่น้อง เฮ็ดง่ายเฮ็ดเร็วพร้อมพี่น้องจ๋า เฮ็ดง่ายเฮ็ดเร็วพร้อมจ้า สวยงามเป็นคล้ายๆรูปเสือเนาะ เบิ่งหน่อยนึงกะ ทางเทิงนี่เป็นคอเสือ นี่เป็นไหล่สองข้าง แล้วก็เป็นโตเสือเนาะ พัชชาก็จินตนาการไปสุ่มสี่สุ่มห้าพี่น้อง กะเทยเนาะ เป็นกะเทยนี่เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ชอบคิดไปเองนะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พัชชาไปวัดอาจารย์บุญเรียนเนาะ วัดป่าภูกระแต มี FC มาทักอยู่ว่าแม่นเจ้าได้เฮ็ดคลิปงานใบตองบ่ว่าซั่น แม่นอยู่จ้า โอ้ ข้อยว่าเจ้าเป็นคนลาวว่าซั่นพี่น้อง สำเนียงผู้ข้าเนาะ เพิ่นก็สิว่าผู้ข้าเป็นคนประเทศลาว ลาวไทยกะทักได้เด้อพี่น้อง เป็นคนทางใดกะทักได้ คอมเมนต์ได้เนาะจ้า พัชชาบ่หยิ่งเด้อจ้า เห็นพัชชาอยู่ไสกะทักโลดจ้า พัชชาเป็นคนนครพนมเด้อ หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้ แต่พัชชาบ่ได้อยู่นครพนม พัชชานะอยู่หนองคายพี่น้องจ๋า อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่ แต่บ้านเกิดเมืองนอนนะอยู่นครพนมเด้อจ้า เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องจ๋า ขอบอกขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมจ้า ผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า